Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย
สวัสดีครับอยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับช่วงรีวิวนิยายกันครับ กับนิยายเรื่องนี้กันเลย First Moment แรกพบในนิยายนะครับผม ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Deep แล้วก็แต่งโดยลอโลกลันลานะครับ เรื่องนี้น่ารักมากนะ แล้วก็อันนี้เราเอามารีวิวนะครับ อย่างที่รู้กันว่าถ้าเกิดว่านิยายที่ตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ Deep เราก็จะ ทำเป็นรีวิวให้เท่านั้นนะครับผม เรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วว่าเราเอามาเปิดจักรวาลดีกว่าเนาะใช้คำนี้แล้วกัน เพราะว่า First Moment เนี่ยเป็นเรื่องที่แยกออกมาจากเซตนิยายที่ค่อนข้างดังมากในช่วง น่าจะ 3-4 ปีที่ผ่านมาครับ ซึ่งก็คือเซตของ Unistar นั่นเอง เชื่อว่าใครหลายๆคนน่ะคงจะเคยอ่านนิยายเซตนี้กันนะครับ ที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับUnistar ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ รวมเดือนมหาลัยนะครับ หาเดือนมหาลัยที่เป็นเดือนมหาลัยที่หล่อที่สุดในประเทศอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีปีละ1คน1คน แล้วก็ทำมาเป็นคล้ายๆกับค่าย ของเดือนมหาลัยที่จะทำกิจกรรมต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไม่ลงรายละเอียดลึกเพราะว่าไม่ใช่เรื่องนี้ แต่ว่า First Moment เนี่ยเป็นเรื่องที่แตกย่อยออกมา เพราะว่า First Moment เนี่ย พระเอกของเราชื่อ First นะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนกับหนึ่งใน Unistar นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดว่าจะให้เรียงไทม์ไลน์เนี่ย เราก็ต้องเรียงมาตั้งแต่ว่า เปิด เริ่มต้นของ Unistar เป็นยังไง แล้วก็มีคนที่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่บ้าง แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเซตนิยายที่เราตั้งใจจะ spoil ให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมาเปิดจักรวาลด้วย First Moment กันก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยจะมีการพูดถึงพระเอกของ Unistar ออกมาด้วยนะครับ ซึ่งก็คือเรื่องของเดือนครึ่งเสี้ยวนั่นเอง คือ First เนี่ยเป็นเพื่อนกับพระเอกของเรื่องเดือนครึ่งเสี้ยวเนาะ แต่ว่าเราจะมาในเนื้อเรื่องไม่ได้เน้นแถวนั้นเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นไรเนาะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยอ่านเซต Unistar แล้วอยากจะมาอ่านเรื่อง First Moment ก่อนอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถไปหาอ่านได้เลย เพราะว่าตัวนิยายเองอะครับก็ไม่ได้พูดถึงเนื้อเรื่องของ Unistar เยอะสักเท่าไหร่เลย มีแค่แบบโผล่ออกมานิดเดียวนิดเดียวจริงๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะอ่านแล้วไม่รู้เรื่องถ้าเกิดว่าไม่เคยอ่านเซตก่อนหน้านี้ก่อนอะไรประมาณนี้เนาะเรื่องนี้สนุกมากนะครับ ไม่ได้แบบดราม่ายิ่งใหญ่เบอร์โตอะไรขนาดนั้น เป็นแนวออกเป็นชิลๆสบายๆคลายเครียดนะครับ มีปมมุ้งมิงมุ้งมิงน่ารักให้อ่าน มีความยิ้มมุมปาก ไม่ตลอดเวลานะ แต่ว่าพระเอกจะเป็นคนเงียบขรึมเฟิร์สจะเป็นคนเงียบขรึมหน่อย แต่ว่าตัวนายเอกเนี่ยน้องโมนะครับหรือว่าโมเมนตัมเป็นนามปากกาของเขาเนาะน้องโมเนี่ยจะค่อนข้างฟุ้งๆนะครับเป็นคนแบบจินตนาการสูงส่งอ่ะก็ด้วยความเป็นนักเขียนอ่ะแล้วบอกก่อนเลยว่าเฟิร์สเนี่ยเป็นนักศึกษาได้ว่าปี3ในเนื้อเรื่องน่าจะอยู่ปี3นะครับแล้วก็ เป็นหนึ่งใน3ไตรเทพของมหาลัยจุดๆๆนะครับซึ่ง3ไตรเทพก็คือ3คนที่หล่อมากในมหาลัยนั้นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือยูนิสตาที่พูดถึงแล้วก็มีน้องเฟิร์สเพราะฉะนั้นเฟิร์สเนี่ยคือหล่อ มากๆนะครับผมแล้วก็เป็นนักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยแหละแต่ว่าน่าจะเป็นกึ่งไอดอลนะก็เพราะว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงเหมือนกันในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้แบบต้องการจะดังแต่ว่ามีคนมาติดตามเยอะเฉยๆอะไรประมาณนี้นะครับก็นี่แหละเฟิร์สเนี่ยมีงานอดิเรกคือชอบอ่านนิยายส่วนน้องโมเนี่ยก็เป็นนักศึกษา อีกมหาลัยหนึ่งเลยจริงๆนะครับที่ไม่เคยรู้จักกับ3ไตรเทพอะไรพวกนี้เลยนะแต่ว่าน้องโมเนี่ยแต่งนิยายครับเป็นนักเขียนนิยายที่เขียนนิยายแนวแฟนตาซีนะเป็นเคสตัวน้อยๆที่เขียนนิยายแฟนตาซีแล้วคือติด top hit มากตั้งแต่เรื่องแรกๆแล้วก็เรื่องที่2เรื่องต่อมาเนี้ยพระเอกในเรื่องของนิยายที่น้องโมเขียนเนี่ยชื่อว่าเฟิร์สครับผม แล้วมันก็ทำให้เนี่ยเนื่องจากเฟิร์สเนี่ยเป็นคนชอบอ่านนิยายน้องโมเนี่ยเป็นนักแต่งนิยายแล้วเฟิร์สก็ชอบนิยายที่น้องโมเขียนนะครับมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวซึ่งเดี๋ยวเราจะมีแอบ spoil ให้ฟังนิดนึงละกันเนาะก็คือเนี่ยแหละครับน้องโมอย่างที่บอกน้องโมเป็นนักเขียนนิยายเนาะมีนามปากกาว่าโมเมนตัมเป็นนักเขียนนิยายแฟนตาซีนะครับที่เรื่องก่อนหน้านี้เคยดังมากๆแล้วพอมาตอนนี้ทางบก.ก็ให้เขียนเรื่องใหม่อยู่ซึ่งเรื่องใหม่เนี้ยชื่อว่า First Hero เป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวฮีโร่ที่พระเอกเนี่ยชื่อว่า First ทีนี้เนี่ยน้องโมเวลาที่จะแต่งนิยายอะครับน้องเขาก็จะมีความจินตนาการถึงตัว character ที่เป็นตัวเอกอะเอาไว้แบบพูดคุยกันอะไรประมาณนี้ซึ่งด้วยความบังเอิญใดๆ Image ของพระเอกที่ชื่อ First คนนี้ครับมันดันไปตรงกับเฟิร์สตัวจริงทั้งที่น้องโมเนี่ยไม่เคยเจอกับเฟิร์สมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้จักด้วยว่าเฟิร์สไตรเทพเนี่ยคือใครอะไรประมาณนี้ แล้วก็มันมีเหตุการณ์ก็คือมันเป็นงานสัปดาห์หนังสือเนาะแล้วก็คือทางสำนักพิมพ์ก็จะให้น้องโมเขาไป เซ็นลายเซ็นแจกลายเซ็นไงก็คือเป็นนักเขียน bestseller เนาะก็ต้องมีแจกลายเซ็นด้วยแต่ว่าน้องโมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรห่วงความเป็น private นิดนึงก็เลยไม่อยากจะแสดงตัวว่าแบบฉันคือนักเขียนคนนี้นะที่นามปากกาโมเมนตัมทางสำนักพิมพ์เขาก็เลยให้ใส่ชุดมาสคอตอย่างเงี้ยครับแล้วก็เซ็นไปวันนั้นน่ะเฟิร์สก็มาซื้อหนังสือด้วยซื้อยกเซตของน้องโมเลยนะแล้วก็ไปขึ้นเวทีได้เนื่องจากเป็นคนที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งอะเนาะเขาก็เชิญขึ้นไปพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยชอบนิยายเรื่อง First Hero นะเพราะว่าตัวเอกเนี่ยชื่อเฟิร์สแล้วก็คิดว่าค่อนข้างนิสัยหลายๆอย่างคล้ายๆกับเฟิร์สเลยซึ่งพอน้องโมได้เห็นเฟิร์สครั้งแรกเขาก็แบบเฮ้ยมันมีคนที่เหมือนกับคนที่เราจินตนาการขนาดนี้ได้ยังไงกันอะไรประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วมันก็มีเรื่องราวนี่แหละ ทีเนี้ยตอนนี้เขายังไม่ได้เจอกันครั้งแรกนะแต่ว่าเหตุการณ์ที่ได้เจอกันเนี่ยคือทางบก.เขาก็มาบอกประมาณว่าเนี่ยอีสำนักพิมพ์ที่เป็นคู่แข่งกันน่ะเขาแบบโปรโมทนิยายในเว็บนะว่าแบบว่าเนี่ยได้อันดับหนึ่งสูงกว่านิยายเรื่อง First Hero ของน้องโมอีกแล้วก็คือแบบอ้าวแล้วทำไมต้องมาพาดพิงถึงนิยายของน้องโมด้วยเขาก็เลยอยากจะให้น้องโมเนี่ยปั่นให้ First Hero เนี่ยขึ้นไปอันดับหนึ่งได้แต่น้องโมคือเรื่องก่อนหน้านี้ครับเคยติด top อันดับหนึ่งของ top 10 นิยายยอดวิวเยอะสุดอะไรประมาณนี้อะเนาะก็เลยอยากจะให้ First Hero เนี่ยขึ้นไปอันดับหนึ่งด้วยก็จะได้ไปตบหน้าอีสำนักพิมพ์นั้นไปหนึ่งทีแต่ว่าน้องโมเขารู้ว่าแบบการที่จะปั่นนิยายให้มันได้ที่หนึ่งมันค่อนข้างเหนื่อยอะครับเขาก็เลยตอนนี้ก็คืออยากจะได้แบบไอเดียปังๆแต่ว่าหาไม่ได้ก็พยายามไปถามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยจนไปนัดกับรุ่นพี่ที่คาเฟ่มหาลัยที่เฟิร์สที่เป็นพระเอกอะเขาเรียนอยู่นะครับแล้วก็บังเอิญเฟิร์สชอบมานั่งอ่านหนังสือที่ร้านกาแฟนั้นอะก็เลยได้เจอกันแต่ก็ยังมาครั้งแรกที่สบตากันเลยนะครับครั้งแรกก็คือที่ได้สบตากันแค่เฟิร์สเขายิ้มให้เฉยๆเป็นยิ้มที่แบบเฟิร์สตัวละครที่ตัวเองสร้างขึ้นมาไม่เคยยิ้มมาก่อนนะครับ พอน้องเห็นความละมุนของรอยยิ้มนั้นแล้วน้องโมก็เลยวิ่งหนีออกจากร้านไปอันนั้นยังไม่ได้คุยกันครั้งแรกนะ ทีนี้น้องโมก็กลับมาแต่งต่อแต่ก็ยังตันไงก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราไปถามเฟิร์สที่เป็นคนจริงๆแต่ว่าทุกอย่างเป็น character เหมือนกับเฟิร์สในนิยายเราอาจจะได้ไอเดียอะไรขึ้นมาก็ได้เขาก็เลยกลับไปที่ร้านกาแฟนั่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถามเฟิร์สนะครับคุยไปแบบเดินเข้าไปแล้วก็ทักเลยเฟิร์สก็จะตอบนะแต่ขอไลน์แล้วสั่งจากนั้นเขาก็มี moment กันครับซึ่งจริงๆแล้วว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าอ่านไปเรื่อยๆอะนะมันจะมีกิมมิคของเรื่องครับว่าแบบทำไมเฟิร์สที่น้องโมเป็นคนแต่งเนี่ยถึงเหมือนกับเฟิร์สที่เป็นคนจริงๆซึ่งมันมีกิมมิคอยู่เรื่องนะในเรื่องอ่ะให้ลองไปหาอ่านกันเพราะว่ามันน่ารักมากแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับเสร็จแล้วทีเนี้ยก็อย่างที่รู้คือน้องโมเขาไม่เคยบอกว่าเนี่ยฉันเป็นนามปากกาโมเมนตัมนะคือตอนที่มาคุยกันครั้งแรกเขาก็แบบไม่ได้บอกอะไรแบบนี้ครับมันก็จะมีแบบความดราม่าว่าฉันจะบอกเขาดีไหมอะไรประมาณนี้อยู่ในเนื้อเรื่องตอนท้ายๆนะครับแต่ว่าไม่ได้แบบเป็น moment ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นก็อยากจะให้ไปลองหาอ่านดูเรื่องนี้คือมันค่อนข้างมีความแหวกแนวด้วยนะอย่างเช่นมันจะเป็นความแบบอ่ะ โมแต่งนิยายใช่ไหมแล้วก็พิมพ์เป็นนิยายเราก็จะเหมือนอ่านนิยายที่โมแต่งครับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบยาวๆเราก็จะอ๋ออันนี้ก็คืออันนี้เป็น part ที่นิยายเป็นแบบ First Hero นะแต่ว่าต่อมาก็เป็นแบบของ First Moment นะแยกกันอะไรประมาณนี้ซึ่งมันสนุกมากนะครับอยากจะให้ลองไปหาอ่านกันแล้วก็นอกจากของเรื่องนี้นะครับของลอโลกลันลาเนี่ยนิยายค่อนข้างดีมากนะครับมีหลายแนวด้วยในเซตยูนิสตานี้มีเกือบทุกแนวเลยนะครับให้ไปลองหาอ่านกันเนาะซึ่งเราคาดว่าเราจะเปิดเซตนิยายจักรวาลของยูนิสตากันในเร็วๆนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ใครชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็ comment ไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับ ส่วนใครอยากจะให้เรารีวิวหรือสปอยนิยายเรื่องไหนก็ comment ไว้ข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเรา เราก็มีช่องทางการสนับสนุนไว้ให้ข้างล่างนี้อีกเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้การรีวิวนิยายเรื่อง First Moment เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ